ปิดวาล์วน้ำ แล้วหมุนสายน้ำดีออกจากก๊อกน้ำ โดยการหมุนออก ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นใช้มือจับน็อตยึดก๊อกน้ำที่ด้านล่างไว้ แล้วหมุนก๊อกน้ำไปด้านขวาเพื่อทำการคลายน็อตออก จากนั้นก็สามารถหมุนน็อตยึดก๊อกน้ำออกได้เลย เสร็จแล้วเอาน็อตออก เอาก๊อกน้ำออก ใส่ก๊อกใหม่โดยหมุนน็อตยึดก๊อกออก เอายางรองด้านล่างออก แล้วใส่ก๊อกเข้ากับอ่าง ใส่ยางรองด้านล่าง หรือยางรองใต้อ่าง แล้วหมุนน็อตยึดก๊อกเข้า โดยการหมุนเข้า ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้พอตึงมือ จากนั้นทำการปรับก๊อกให้ตรง เมื่อตรงแล้ว หมุนน็อตยึดก๊อกเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วหมุนสายน้ำดีเข้ากับก๊อกน้ำ โดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น จากนั้นทำการเปิดวาล์วน้ำ แล้วก็สามารถเปิดน้ำใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีเปลี่ยนก๊อกน้ำอ่างล้างมือ หรือก๊อกน้ำอ่างล้างหน้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ